เมื่อเส้นทางชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบดอกไม้ เส้นทางนักบิดของเราบนถนนเส้นนี้ ว้า คือสมรภูมิ นี่มันถนนของฉัน โอ้โหโดนและเราจะเป็นผู้ควบคุมมันเราลบก่อน โยกแล้วไต แล้ววันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Road Redemption นะครับ นี่มันถนนของฉัน โอ้โหโดน ลงไป ลงไป นี่มันถนนของฉัน เฮ้ยนาย เอาเงินมา ให้กับฉันเดี๋ยวนี้ เอา ว่าจะ เส้นทางของเรานะ่ะ มันต้องเดินต่อ นี่มันถนนของฉัน จ้ะ อืออือ อืออืออือหู มีดมันโหดทุกคน โหแตกเลย อย่าขวางทาง นี่อย่าขวาง
Hell yeah. Show 'em what the jackals are made of.
ออกไป ออกไปคุณตำรวจเดี๋ยวผมช่วย ไปครับ นี่ครับโดนครับ แตกกระจุยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่4นะ เส้นทางนักสู้ มันไม่ได้โรยด้วยกลีบดอกไม้แล้ว นี่เรากระแทกก่อนนะมันใส่หมวกครับ ตอนนี้เราอยู่ที่3นะทุกคน อย่ามาตีคู่กับฉัน โอ้ยตำรวจ คุณตำรวจถอยไป หลบไปก่อนครับ ตอนนี้เราอยู่อันดับ2นะ เฮ้ยเราหลบครับเราใส่โอ้เราตกครับ อย่า เล่นมัน เล่นมันเพื่อน หลบไป นายหลบไป โอ้ย ผมอยู่ที่อะไรเนี่ย ผมอยู่ที่4นะตอนนี้ ได้ที่4นะทุกคน
Damn, this isn't good. Patch yourself up and get back on the road.
ไป นี่มันถนน ของนักบิดอย่างฉันไหน นี่ นี่อ๋อ ไปดิไปดิลงไปดิ ลงไป เออ ลงครับ ลงไปครับ ลงไปครับว้าโดน เส้นทางนี้ฉันเป็นคนคุมเราลงก่อนโยกแล้วตี ตีสาม มันจะเอาเหรอจะเอาเหรอไม่จะเอาเหรอ หลุดของ นายจะเอาเหรอ นายจะเอาเหรอ ติดหัวครับ โห
Impressive driving for such a piece of shit ride. If I didn't have to kill you, I might try to recruit you.
นายหุบปากเลย มันยังไงถอยไปโหดอกเดียวล่วงฮะ โหเราโหด ว้า เส้นทางนี้มันเป็นของฉัน เอาไป
I hope hell has enough room for that Reaper.
โอ้โห ไอ้นี่คือเราป้องคุ้มกันใช่ไหมหรือเราต้องตีนะเราไม่น่าต้องตีนะ เฮ้ยตีครับมันสร้าง damage ได้ ใช่ปะเนี่ย ให้เราทำลายเป้าเหรอ หรือคุ้มกันกันแน่ อันนี้ เราต้องโจมตีมัน โจมตี ตีโดน
Great kill.
ล่วงไปหนึ่ง ครึ่งหลอดแล้วรถนายจะพังแล้ว โดนไอ้พวก คนชั่วไอ้พวกคนชั่วโดนไอ้หนึ่งครับโอ้โหรถระเบิดเลย เอาเราเร่งไปก่อน มาตีคู่กับฉันเหรอนายต้องโดน นี่โดนไปโดนเข้าไปครับโดนเข้าไปครับ เอาจะพังเอา เราหลุดโค้ง โอ้โอเคยังไงครับมันยังไงอย่ามาขับบนถนนของฉันพวกนาย นี่มันถนน ที่ฉันคุม อะไรนายจะเอาเหรอมันแครี่ผมฮะ
Shit. Was really hoping to put a dent in the Reaper leadership.
เทคดาวได้5นะ โอ้ ว้าว เส้นทางนี้ มันเป็นของฉันโอ้มันใส่ชุดหนักๆครับ โอ้ตอนนี้เราอยู่ที่7นะฮะ ไปละ มีปืนด้วย ไปห้าวให้มันห้าว เฮ้ยมันยิงผม เราหลุดโค้ง เราอยู่ที่9นะตอนนี้ ยิงกัน ใส่กันเลยครับใส่ไม่ยั้งครับ
Fuck yeah. Nice takedown.
เราวางระเบิดครับปึ๊บโอ้โหตีเขาก่อน เอาไป <laughs> วางระเบิดไปฮะเอาหุ้ม ครับตีคู่เลยนะ วางระเบิดใส่เลยนะ เอาไปเพื่อน นี่
And that's why it's a bad idea to fuck with a jack.
เฮ้ยโอ้โห นี่วางระเบิด มาปืนมาครับ ยิงเข้าไป
Don't attack your allies. They're here to help.
โอ้ นี่
That's one of ours.
เราจะตายทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวมันแพ้รี่เรา ถีบเลย เฮ้ย อย่าตีนี่ โอ้โหมันเล่นเรา กลางอากาศครับ
Another dead jackal! <laughs>
อย่าคิดมาขับบนถนนของฉันเข้าใจไหมพวกนาย นี่มันถนนของฉันเดี๋ยวไอ้ข้างของนู้นจะตี นี่ตีสองเลย นี่ครับ เปิดไป ตำรวจระวัง ผมช่วย สมรภูมิ
Damn, that was brutal.
ถนนนี้ท่านผ่านมาก่อน พวกนายมันไม่ได้หรอกโอ้โหโอ้หลุด เฮ้ยโห ออกไปเนี่ยคุณตำรวจ ระวัง ระ <laughs> วังเราเนี่ย คุณตำรวจไปก่อนคนกำลังดวลกันอยู่ เอ้ยเอาครับ เอ้ยอย่ามาตีกู
You're a fucking art.
เรียบร้อย
The road's your canvas and you paint it with blood.
โหได้เป็นพันนะ ฮะ ที่ใหญ่โดนโหไม่ตายด้วย ระวังรถเพื่อน นี่ไป มันอยู่ที่9แล้ว อย่าเฮ้ยหลบก่อน ว้า มาแล้ว อย่า ไป บนถนนนี้ฉันเป็นคนคุม ไปเด้ อ๋อ เขาดีเฟกได้ด้วยนะนี่แฮร์รี่ อย่ามาตีคู่กับฉัน ไอ้ที่5ที่4ถอยไปครับตอนนี้เราอยู่ที่5ครับ
I drove better than that when I was 12. Killed better too!
ยิง เออ นี่โดน ไปแล้วครับเราอยู่ที่3แล้วครับตอนนี้ โอ้น้อยแน่ ถนนนี้ฉันคุมโหรถเราโคตรแรง เฮ้ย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  ไอ้ที่หนึ่ง โดน โดน ถนนนี้มันเป็นของฉัน แกไม่มีสิทธิ์นี่เรา ขึ้นที่หนึ่งครับทุกคน
Fuck yeah! No mercy for these reapers.
ล่วงไปไม่มี ความเมตตาให้แก่พวกนาย ย่าหลุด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 โอ้ไปแล้วครับเอาขึ้นที่หนึ่งครับทุกคน900กว่าเหรียญนะฮะตอนนี้ โอ้ขายกันอยู่ครับ คุณตำรวจคุณตำรวจ ขายไปก่อนเดี๋ยวผมจัดการให้ ว้าวโอ้โหได้ที่หนึ่งทุกคน
The Reapers aren't used to losing, but they better start learning.
ปาบ ปาบ ปาบให้เฮ้ยผมแผลรี่ผม เอาเตยตกเหมือนกันนะ <laughs> โอ้โหตำรวจเพียบ ว้าไปแล้วครับความแรงของเรา ตำรวจถอยไป หนุนนี้ของผม ตำรวจคุณตำรวจจะมาโอ้อ้อมจ้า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  มีโดนครับ ตำรวจลงไป ลงไป มันเบียดเรามันเบียดเราโอ้มันมี โอ้เร่ง speed เลยโอ้ เราต้องรอดจากการจับกุมครับ ไปคุณตำรวจ โอ้โหคุณตำรวจถึกยังไง แพรรี่ได้ด้วยเหรอ เรียบร้อย ผมได้เงินเยอะเลย
Well done. You do the jackal name proud.
โอ้โหรถร่วงทุกคน รถร่วงมาจากบนฟ้าโอ้โห ไม่นะ นี่มันอะไร ฝนรถครับตัวนี้เราเจอฝนรถอยู่ อ๋อไปแล้วครับเร่ง speed ไปเลย รถเราโคตรแรงรถเราโคตรแรงเราโอ้โห ดิฟ ไปไปดิครับ ไปไปดิครับ โว้ โหหน่อยว้าว เกือบแล้ว ไอ้นั่นมีเงินไอ้นั่นมีเงิน โอ้โหดอกเดียวครับ เฮ้ยระวังแหกโค้ง มาดิ คุณตำรวจอย่ายุ่งกับผม ไป เชี่ยตัวโอ้โหโดนขวาน โดนดิ โดนดิ มันแพรี่ผมครับมันแพรี่เราได้ด้วย อยู่ทางนี้จ้า ว้าไปแล้วครับ ว้าว มาดิมา เจ้าก็เข้ามา ตรงนี้ต่างหากเว้ยโดนเข้าไปดิ ว้าว
Damn fine driving. You're gaining ground on the assassin.
You should have gone home, Jackal. At least now I can watch you die in the desert like the vermin you are.
อ๋อเจอ ลูกซองแน่ โอ้ยมันแพรี่เรา อย่า มายุ่ง กับถนน นี้ฉันเป็นคนคุม ตุ้มนี่ ลงไป โอ้ย ตุ้มนี่ ยิงสะดุ้งไปเลย
Oh, you're gonna get it now!
ยิงหลังดุ้งไปครับโอ้โหพอรถไปไหนกันเลย
You really think you can hurt me, Jackal?
ยิงครับ ยิงครับ ยิง ยิง
Fuck you, Jackal!
หนังโดน โอ้ยมันแพ้รี่เรา วนแล้วเราหลุดเลย เฮ้ย ออกไป อย่ายุ่งกับฉันนี่โดนสอกเลย เดี๋ยวต้องตามไอ้นั่นก่อน โอ้ อันนี้เลย เฮ้ยเลยเราเลย ยิงครับ ตามไม่ทัน ตามไม่นั่นก่อนเปิดทุกฟอร์แล้ว เรียบร้อยอย่า เล่นกับฉัน
Killing the Reapers' leader will cause a civil war among the Reapers. But we celebrate later. Get after that bounty.
โอ้ จะเอาใช่เปล่า นี่ เจอลูกซองฮะทุกคน นี่ ไอ้โค้ก่อนว้ายังเรายังไม่เป็นไร เองครับ เราต้องรีบเลี้ยวนะ วู นี่อย่าเล่นกับฉัน บนยอดตึกนี้น่ะมันเป็นถิ่นของฉันเหมือนกัน ฮะโอ้ เอ้า เรียบร้อย